สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีค่ะพี่มหา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหาพาเพลิน รายการบันเทิงสารคดีที่จะนำทุกท่านไปสู่เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็คงจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยที่กำลังเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ หรืออีก สาม ปีข้างหน้านี้เองค่ะ ไม่ว่าอาเซียนจะเป็นอย่างไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับเราอย่างไร ตอนนี้นะคะเราก็มีวิทยากรสุดหล่อประจำรายการของเรานั่นเองนั่นก็คือพี่มหาสุราดีนั่นเองค่ะ
ครับโอ้เล่นชมกันซะเขินเลยนะเนี่ย
ค่ะ แน่
อ่า
พี่มหาอยากจะรู้เหลือเกินว่าวิวัฒนาการของอาเซียนเนี่ยเขาเป็นมาอย่างไรคะ
อาเซียนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากแต่เรามองว่าไกลตัวนะ
อืม
การรับรู้เรื่องอาเซียนเราเพิ่งมาตื่นตัวเมื่อสักสี่ห้าปีมานี้ ก่อนเกิดอาเซียนมันมีสมาคมอาสา ก่อนสมาคมอาสามันมีสมาคมสันติบาตแห่งประชาชาติ
อืม
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคำว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นคำใหม่ที่เกิดเมื่อช่วงสงครามโลกนี้เอง
ค่ะ
ต้องยกความดีให้ครูเตียงสิริขันธ์กับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
อืม
ผู้ที่คิดก่อเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆก็คือในวันที่หาดทรายบางแสนอันสงบของวันที่แปดสิงหา
อืม
สองพันห้าร้อย ที่พลเอกถนัดคอมันรัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร มีความคิดว่าจะการจัดตั้งประชาคมสักอย่างหนึ่ง ขึ้นในภูมิภาคนี้เพื่อเป็นการรองรับและเป็นการต่อรอง
อืม
จึงเกิดคำว่าอาเซียนขึ้นที่บ้านแหลมแท่นอยู่ที่บางแสนซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวของพันเอกถนัดคอมัน
อืม
พันเอกถนัดคอมันเป็นคนเชื้อสายจีนคนไทยที่เชื้อสายจีนเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นโดยการเชิญชวนรัฐมนตรีต่างประเทศอีกห้าประเทศซึ่งก็มีมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย และก็ประเทศไทย
อืม
ห้าประเทศสิงคโปร์อีกประเทศหนึ่งคือห้ารวมเป็นห้าตอนนั้นสิงคโปร์เพิ่งเป็นประเทศได้ไม่นาน
อืม
ก็เกิดอาเซียนขึ้นเขาจึงถือวันที่แปดสิงหาเป็นวันอาเซียน ก็มีการประกาศความเขาเรียกประกาศกรุงเทพ
อ่าฮะ
ที่นั่นก็คือเกิดขึ้นโดยการจัดตั้งสมาคมเขาเรียกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อ่าฮะ
ที่วังสรานรม ก็เริ่มมีการวิวัฒนาการขึ้นมามีการจัดตั้งมีประเทศอื่นที่เข้ามาเช่นภายหลังก็มีบรูไน
อืม
หลังจากบรูไนก็มีเวียดนามเวียดนามก็มาพม่าและลาวและประเทศสุดท้ายก็คือกัมพูชาในวาระครบสี่สิบปีการตั้งอาเซียนก็มีการจด กฎบัตรขึ้นมา เขาเรียกกฎบัตรอาเซียนที่จะนำไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนซึ่งมันจะเกิดขึ้นอีกสามปีข้างหน้าคือสองห้าห้าแปด
อืม ถูก
ปัจจุบันอาเซียนมีคนไทยที่เป็นเลขาธิการก็คือดรสุรินทร์พิศสุวรรณ
อืม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เป็นเลขาธิการอาเซียนซึ่งจะหมดวาระภายในปีนี้เป็นได้ห้าปีต่อหนึ่งครั้งไม่มีการต่อสมัย
อืม อ่าฮะ
ทีนี้ก็อาเซียนจึงมีกฎบัตรเมื่อครบสี่สิบปีประกาศกฎบัตรอาเซียนใช้ที่สิงคโปร์ ก็พูดง่ายๆว่ากฎบัตรคืออะไรก็กฎบัตรก็คือกฎหมายที่รองรับความ ข้อตกลงต่างๆซึ่งประเทศนู้นประเทศนี้ที่เป็นสมาชิกสามารถฟ้องอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ปฏิบัติตามกฎอาเซียนได้หรือเปรียบเทียบง่ายๆกฎบัตรอาเซียนก็คือผัวเมียที่อยู่กินกันมาสี่สิบปีโดยไม่จดทะเบียนสมรสและเพิ่งมาจดทะเบียนสมรสเมื่อแต่งงานกันสี่สิบปี
อืม
เพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมเรื่องประชาคมอาเซียนเป็นเรื่องที่น่าตื่นตัวและน่าเป็นความหวังของคนและคนรุ่นปัจจุบันและรุ่นหลังที่มีการต่อรองเพิ่มขึ้น
อ๋อ อืม
กับจำนวนประชากรในอาเซียนที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านเกือบจะห้าร้อยล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในกฎบัตรอาเซียนจะเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
ด้วย การขาดความไม่พร้อมอยู่สามอย่าง
อะไรบ้างเอ่ย
ถ้าเกิดเราไม่พร้อมเรื่องการเมืองความมั่นคง
อืม
เราไม่พร้อมเรื่องเศรษฐกิจเราไม่พร้อมเรื่องประชาคมวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นสามอย่างนี้ก็คือเสาหลักเขาเรียกภาษาลาวเรียกว่าเสาค้ำ
อืม อืม
ภาษาไทยเรียกว่าเสาหลักเสาหลักอาเซียนสามอย่างก็คือหนึ่งประชาคมการเมืองและความมั่นคง
อืม
สองประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสามประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน
อืม
อาเซียนใช้ธงร่วมกันใช้เพลงร่วมกัน แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือประชาคมสุดท้ายสังคมและวัฒนธรรมถ้าประชาคมนี้ไม่เข้มแข็งทั้งสองอย่างก็จะล้มคลืนประชาคมทางการเมืองการปกครอง ความมั่นคงไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่าคงไม่มีการสู้รบอะไรแย่งชิงพื้นที่อะไรกันนอกจากมีการปะทะกันระหว่างประเทศแต่เรื่องนี้ก็ต้องระวังอีกแหละเพราะว่าเราต้องดูว่าเกิดเหตุการณ์ปะทะกันชายแดนของพรมแดนของประเทศที่ติดกันเป็นเรื่องที่สองประเทศต้องไปเจรจาไม่ใช่เอาคู่เจรจาอื่นมา
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจโอเคมันมีความตื่นตัวอยู่แล้วโดยพ่อค้ารัฐวิสาหกิจ
อืม
คิดว่าอาเซียนจะเป็นข้อต่อรองใหม่ในโลกกับอเมริกาในสหภาพยุโรปหรือว่ากับพวกอัปตาที่ค้าขายกันสามชาติก็คืออเมริกาแคนาดาเม็กซิโก
อืม
เพราะฉะนั้นมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เรื่องผู้คนเรื่องภาษามันต่างกันหมดทุกอย่าง
อืม
นั่นคือความหลากหลายที่จะเกิดขึ้นบนอาเซียนที่จะดำเนินทางไปในทางเดียวกัน จะอยู่ยังไงจะร่วมกันยังไงจะต่างกันอย่างไร
อืม
นี่แหละคือประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นภายในสามปีที่เราจะต้องเรียนรู้ตระหนักรู้ทำความเข้าใจโดยเฉพาะเรื่องภาษาที่มันจะเป็นภาษาสื่อกลาง
อืม อืม อืม
เราจะปฏิเสธตัวเองไม่ได้ว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นอังกฤษเราจึงไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ประเทศที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นอังกฤษอย่างลาวและกัมพูชาภาษาอังกฤษเขาได้ก้าวหน้าไปกว่าเราแล้วเพราะเขาไม่ได้เรียนรู้เพื่อจะไปเป็นเสมียนอำเภออย่างภาษาอังกฤษอย่างเราแต่ทางลาวเขาเรียนรู้เพื่อจะคุยทำการค้ากับนายฝรั่ง
อืม ทำไมเขาได้ อืม อืมกำลังตอนนี้พี่มหากำลังจะบอกว่าตอนนี้นะคะหลายๆประเทศที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยเขาก็มีความก้าวหน้ามีความพร้อมทางด้านประชาคมอาเซียนอย่างมากเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อในช่วงหน้าดีกว่าค่ะ ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะแนทกับพี่มหาเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องเออประวัติอาเซียนใช่ไหมคะประวัติความเป็นมาแล้วก็
ครับ
ในสายตาของคนไทยเนี่ยมองว่าอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะอยากถามพี่มหาว่าพี่มหาคิดว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนทางด้านต่างๆเนี่ยค่ะที่จะไปเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างเต็มตัวแล้วก็ภูมิใจสักทีหนึ่ง
อืม อ่า โอเคได้ อย่างแรกอาเซียนเกิดที่ประเทศเรา
อืม อืม
ปัจจุบันเลขาธิการอาเซียนก็คนประเทศเรา
อืม
แต่รู้ไหมว่าผลการสำรวจเรื่องการรับรู้หรือการตื่นตัวเรื่องประชาคมอาเซียนเนี่ย ประเทศไทยมาอันดับที่เท่าไหร่ในสิบประเทศ
เท่าไหร่
อันดับแปด
อ้าวมีกี่อันดับ
อ่า มีทั้งหมดสิบอันดับ
ทำไมอยู่อันดับแปดล่ะ
อ่าการตื่นตัวเพราะปัญหาของการศึกษาของเรานี่แหละ
อ่า
ประเทศที่มาอันดับหนึ่งประเทศไหนรู้ไหมที่น่าตกใจมากไม่น่าเชื่อ
ลาวเหรอ
ประเทศลาวมาเป็นอันดับหนึ่งทำไมลาวถึงเป็นอันดับหนึ่ง
จริงปะ
ลาวผ่านจากการสงคราม
อืม
เปลี่ยนแปลงประเทศ สมัครเข้าเป็นสมาชิกอาเซียน ลาวเป็นเจ้าภาพซีเกม
อืม
ลาวมีความตื่นตัวว่า อาเซียนคือทางรอด
อืม
อาเซียนคืออนาคตที่ลาวจะหวังได้ว่าลาวจะหลุดพ้นประเทศด้อยพัฒนา เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ลาวจึงตื่นตัวเรื่องนี้มาก ลาวให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนเรื่องอาเซียนเป็นอย่างสูงทุกระดับ ลาวจึงมีความตื่นตัวเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ขณะเดียวกันลาว ก็มองว่าลาวได้พ้นคำสาปสำคัญ
อะไรเอ่ย
มันมีอยู่ในตำนานนะของลาวเขาบอกว่า พระยาศรีโคตรได้สาปแช่งว่าอย่าให้แผ่นดินนี้เจริญรุ่งเรืองคนคิดคดทรยศ เพราะว่าเมียพญาศรีโคตรถามว่ามีทางไหนที่ให้พญาศรีโคตรตายได้บ้างพญาศรีโคตรก็เผลอบอกเมียว่ามีทางเดียวคือเอาไม้แหลมไปทิ่มก้นแล้วก็ตาย เพราะคนมีวิชาอาคมก็ต้องอย่างนั้นใช่ไหมพญาศรีโคตรเลยสาปแช่งว่าอย่าให้ประเทศนี้เจริญรุ่งเรือง ถ้าเจริญก็เพียงแค่ช้างพับหูงูแลบลิ้นมันเร็วมาก
อืม
แต่ถ้าจะเจริญได้ก็คือหนึ่งมีหินฟูน้ำหินฟูน้ำเดี๋ยวเขาจะเฉลยไง
ยังไงอะหินฟูน้ำ อ่ะ
หินฟูน้ำมีงูใหญ่เลื้อยผ่านมียักษ์ขาวเข้ามา
อืม
หินฟูน้ำก็คือสะพานข้ามมิตรภาพ
อ๋อ
มีโรงแรมดอนจันพาเลทอยู่ในเวียงจันทร์นะ
อืม
มีงูเลื้อยใหญ่เข้ามา รถไฟ รถไฟจากกรุงเทพหนองคายถึงท่านาแร้งเข้าเวียงจันทร์อันนั้นเด็กๆขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านที่เพิ่งเปิดประเทศเป็นฤาษีที่ปิดตัวประเทศไหน
อืม
พม่าเป็นฤาษีแห่งเอเชีย พม่าเปิดประเทศ ยอมรับหลายๆอย่างมีการเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้ว่าอาจจะมีเงื่อนปม
อืม อืม
มีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองเช่นองซานซูจี
อือฮึ
ทำให้ต่างชาติรับพม่ามากขึ้นพม่า ตั้งคำถามเลยว่า พม่าจะพัฒนาประเทศยังไงพม่าต้องเปิดประตูเศรษฐกิจก็จะมีท่าเรือที่มริดทวายในเร็วๆนี้ใช่ไหม
อืม
ขณะเดียวกันทางโลกซีกโลกตะวันออกตะวันตกอเมริกาก็บอกมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอาเซียนเพราะว่าเป็นที่เรื่องรับรู้กันว่าอาเซียนตกลงกันวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืม
อืม
แต่ขณะเดียวกันพม่ากำลังตั้งแผนไว้ว่า พม่าจะพัฒนาประเทศยังไงแรงงานขั้นดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เป็นแรงงานส่วนใหญ่มาจากที่ไหน
พม่า
แรงงานพม่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนแรงงานชั้นดีอย่างนี้กลับไปเป็นพม่าเขาเป็นหัวหน้าคนงานนะ ขณะแรงงานประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องสามร้อยบาทอยู่
อืม อืม
แรงงานไทยก็ยังเป็นแรงงานที่ขี้เกียจ
อืม
เรื่องมากมีปัญหาขณะแรงงานราคาถูกอย่างลาวและพม่ากลายเป็นคนที่รู้กลไก
อืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งประธานาธิบดีเต็งเสงเรียกแรงงานพม่ากลับเพื่อพัฒนาประเทศ จะเกิดอะไรขึ้นจังหวัดสมุทรสาครแรงงานพม่ากลับหมดประมาณล้านกว่าคนซึ่งเป็นจำนวนประชากรกึ่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครโรงงานทำปลาอาหารทะเลเจ๊ง
อืม อืม
โรงงานเรือประมงที่เกาะสองระนองเจ๊งโรงงานทอผ้าที่แม่สอดจังหวัดตากเจ๊งเพราะไม่มีแรงงาน
แล้ว
รวมทั้งแรงงานที่เฝ้าไข้รับจ้างดูแลอะไรต่างๆจบถ้าคนไทยยังไม่ตื่นตัวไม่มีการศึกษาไม่มีการความรู้เรื่องอย่างเท่าเทียม
อืม
ต้องให้ความรู้ว่าเราต้องรู้จากเพื่อนบ้านยังไงขณะเดียวกัน ประเทศไทยก็เป็นประเทศอันดับเกือบท้ายๆที่มีมหาวิทยาลัยที่สอนเรื่องวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ไม่ค่อยมีนะ
สิงคโปร์เป็นประเทศแรก
อ่า
อ่าสิงคโปร์ประเทศแรกมาเลเซียอินโดเวียดนามและประเทศไทยเป็นประเทศที่ห้าที่มีวิชานี้และวิชานี้ก็มีที่มหาลัยธรรมศาสตร์ที่ทำเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องอาเซียนจึงสำคัญมาก
อ่าฮะเข้าใจแหละทีนี้จากการที่ได้ฟังมาจากหลายๆประเทศที่เขามีความก้าวหน้าทั้งที่จริงๆแล้วอย่างลาวเขาเป็นเพื่อนบ้านเราจริงๆเลยแต่คือเราลองมาถกเถียงกันดีกว่าว่าปัญหาจริงๆที่ทำให้ประเทศไทยยังไม่ไปสักทีเนี่ยแน็กแน็กก็เลยลองกลับมาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเออด้านการศึกษาอ่ะอีกหนึ่งแล้วถูกไหม
แน่นอนการศึกษา
การค้าการเป็นมิตรกับเพื่อนบ้าน
การค้าเราไม่เป็นรองใครนะเรื่องการค้า
ข้าวอย่างนี้ส่งออกก็ตลอด
หนึ่ง เราข้าวส่งออกไม่ว่าตอนนี้เราจะแพ้เวียดนาม
อืม
แต่ว่าเราก็มีท่าเรือที่สำคัญคือท่าเรือสนามบินสุวรรณภูมิก็คือจุดที่ลงเครื่องบิน เชื้อเพลิงถูกกว่าสิงคโปร์สิงคโปร์มันต้องอ้อมไปเรือก็ต้องอ้อมเข้าอ่าวไทยนี่ง่าย สมัยก่อนมันเป็นตั้งแต่ยุคโบราณนะจากเรือใบมาถึงเรือบินแต่ว่าปัญหาของเราอย่างเดียวคือการศึกษาเรามีรัฐมนตรีศึกษาเปลี่ยนมาบ่อยๆแต่ละคนก็หน้าตาประหลาดประหลาดแปลกๆกันทั้งนั้นนะนะแต่การศึกษาเด็กไทยก็ยังอยู่ที่เดิมมหาวิทยาลัยก็ยังมีปัญหาเด็กไทยก็ยังพูดอังกฤษแบบกระท่อนกระแท่น
อืม อืม
พูดอังกฤษรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องพูดสื่อภาษาก็ยังผิด
อืม
มันเป็นปัญหาที่เราต้องร่วมกันต้องเรียนรู้ร่วมกันเรียนรู้อย่างรื่นรมไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์หรือการรับรู้กับเพื่อนบ้าน
ค่ะจากเมื่อกี้นะคะที่เราได้ฟังพี่มหาเนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับประวัติของอาเซียนแล้วก็ความเป็นมานะคะเราก็ได้รู้แล้วตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่ได้ดูอยู่เนี่ยอย่าคิดอย่าเลยไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยประเทศของเราเนี่ยได้แบบล่าช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างมากเลยนะคะเอาเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยทีเดียวแต่ว่าส่วนวันนี้ค่ะแนงต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็วิทยากรสุดหล่อของเรานั่นก็คือพี่มหาสุรารินนั่นเองนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ